เอาละสวัสดีจ้าทุกคนและยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jingjai Channel ซึ่งวันนี้เราจะมา เล่น map Shockwave Racing กันนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดา เพราะว่าเรามากับเล้งลี่แต่เล้งลี่ไม่ได้เข้า map เพราะเล้งลี่ก็แค่อยู่เป็นเพื่อนเราแค่นั้นแหละ <laughs> ใช่ คือแบบว่าวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวเล้งลี่ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน ก็ถ้าใครถามว่าเล้งลี่ชื่ออะไรเล้งลี่ก็ชื่อเล้งลี่นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเล้งลี่ก็คือชื่อจริง ๆ ของเล้งลี่ แล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องถามนะว่าเล้งลี่ชื่ออะไร เพราะมันก็รู้กันอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็แล้วก็เล้งลี่เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้ก็ตอบได้อยู่แล้วว่าเป็นผู้หญิงสิ ฉันจะถามคำถามในสาระขนาดนี้ แล้วก็ทำไมเล้งลี่โดด obby ไม่ได้นะคะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็มีข่าวดีนะคะก็คือเล้งลี่ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้ช่วยอย่างสมบูรณ์เย้
ไม่
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแบบไอ้นี่เราจะแบบถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วจะแบบไม่มีคลิปด้วยกันอีกเลยนะ เราก็ยังคงจะมีคลิปด้วยกันอยู่นะคะ แล้วก็แบบ อยู่กัน ยังคงเล่นด้วยกันอย่างอบอุ่นสบายใจเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือเล้งลี่จะไม่ได้เงินค่าจ้างผู้ช่วยอีกแล้ว เพราะว่าเล้งลี่น่ะโดด obby ไม่ได้แล้วก็ไม่เคยช่วยอะไรเลยนั่นเองนะคะ ตอนนี้
ไม่
ตำแหน่งจากผู้ช่วยก็เลยถูกปลดออกเป็นเพื่อนนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะว่า แบบว่าเล้งลี่ตำแหน่งอะไร ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนจากผู้ช่วยกลายเป็นอย่างอื่นแล้วนะคะไม่ต้องสงสัยแล้วเนาะ
อื มแก แล้วฉันจะเอาขนมอะไรกินอ่ะ
ก็เดี๋ยวซื้อเลี้ยงไงแบบว่า
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวซื้อเลี้ยงเอาแต่ว่าเงินตัวเองเงินส่วนตัวไม่ต้องเอา
ดี ฮะ ตุยเย่เลยฮ่าฮ่า
ตุยเย่เลยอ่ะ
เห็นป่ะไม่มีฉันช่วยไง
อ่ะงั้นเธอมาโดดให้ฉัน
ฮ่าฮ่า
ความจริงก็โดดไม่ได้หรอกทุกคนเล้งลี่
อ๋อถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ช่วยเป็นเพื่อนก็ยังได้กินขนมฟรีใช่ไหมโอเค
เป็นเพื่อนก็จะได้ขนมฟรีแต่ก็คือจะไม่ได้รายได้แล้วก็คือรายได้แบบหมดเลย
อ๋อ
ไม่ทำเป็นงานไม่ได้แล้วแบบว่า
อืมไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันขอเธอกินตลอดแล้วกัน
ไปทำงานเป็นคนเก็บขยะไปถ้ารันทดขนาดเนี้ย นั่นแหละ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าเล้งลี่เท่าไหร่กันมาเล้งลี่เป็นใครอันนี้เป็นคำถามที่เราชอบมากเลย ที่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ปะใช่ ที่ชอบก็เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่า อยากปิดความลับไงแบบว่า ไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดอะไรเงี้ย <laughs> เป็นคนแปลก ก็สำหรับคำถามที่ว่าเล้งลี่เป็นใครตอนนี้ก็ไม่สามารถตอบได้เป็นผู้ช่วยแล้วเราก็จะตอบแค่ว่าเพื่อนนะ ตอบแค่ว่าเป็นเพื่อนเล่นเพราะว่าอะไรรู้ปะตอนนี้เล้งลี่ก็เป็นเพื่อนเล่นเราเป็นแล้วจะเป็นแม่จะเป็นยายจะเป็นปู่จะเป็นย่าจะเป็นตาก็ช่างมันเพราะว่าตอนนี้เล้งลี่เนี่ยจะเป็นเพื่อนเราเลยไงล่ะแฮ่ๆนั่นแหละปะ โดดกันเลยเว้ย ทุกคน ไป ทุกคนคือเราอะ แบบว่า จะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวเล้งลี่ต่อก็แบบว่าไม่ว่าเล้งลี่จะเป็นใครก็ตามที่เราไม่กล้าแบบ เปิดอายุกับ ไอ้นี่เล้งลี่ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก อยากให้เล้งลี่นั้นมีความเป็นส่วนตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าเล้งลี่จะเป็นปู่จะเป็นย่าจะเป็นตาจะเป็นยายนะคะ โอเคเนาะ ก็นั่นแหละทุกคนอย่าใส่ใจกันเลยค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะ <laughs> นั่นแหละอายุเป็นเพียงตัวเลขทุกคน อายุเป็นเพียงตัวเลขแบบ อันนี้เราพูดแบบจริงจังนะเนี่ย <laughs> ใช่อายุเป็นเพียงตัวเลขใครๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นอย่าได้สงสัยกับอายุของเล้งลี่กันเลยค่ะโอเคนะเพราะว่า อายุ แต่ละตัวเลขเนี่ยที่ทุกคนทายกันมานะคะไม่ถูกเลยเพราะฉะนั้นอ่ะใช่เล้งลี่นะยังคงอายุ0 ขวบอยู่นะคะ <laughs> เอาจริงๆจาก วันเกิด ไอปีนั่นของเล้งลี่อ่ะ เรียกไงอ่ะแบบ เอาจริงๆปะ เมื่อวันที่30 สิงหาเนี่ยเพิ่งไปวันเกิดเล้งลี่ไป ก็วันเกิดมาได้สักพักนึงแล้วค่ะ ก็ เรียกว่าไงดี ก็ เรียกว่า เล้งลี่อายุ1 ขวบมาสักพักแล้วค่ะ ก็อายุจริงๆของเล้งลี่ก็อายุเป็นตัวเลขค่ะใช่แต่ว่าเราจะเปิดเผยอายุจริงๆของเล้งลี่อายุจริงๆของเล้งลี่ก็คือ1 ขวบ เย้ ใช่ ที่เล้งลี่อายุ1 ขวบเพราะอะไรอะเหรอ เพราะว่า เล้งลี่ก็เพิ่งเดบิวต์มาเป็นผู้ช่วยของเรา ได้ ไม่ถึงปี เล้งลี่ก็เลยเพิ่งอายุ1 ปีเท่านั้นเลยค่ะใช่ เดี๋ยวปีหน้าก็2 ขวบแล้วนะแต่ว่าก็ยังคงไม่มี Robux เหมือนเดิมมาแหละ ทำไมผู้ช่วยเรามันรันทดจังเนาะ แบบ ให้เงินไปแล้วก็ไม่เติม Robux สักทีนะคะก็เป็นสายฟรีอะไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วเนาะ ฟรีๆไปอะดีแล้วเนาะใช่ไหมทุกคนก็คงบ้างกันเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาต ผ่านเรื่องคำถามเกี่ยวกับอายุนะคะ ไปเลยละกันเนาะ <laughs> แล้วก็เราถามว่ามีสัตว์เลี้ยงไหม ถ้าถามว่ามีสัตว์เลี้ยงไหมนะคะต้องตอบเลยว่าเคยมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะให้ทายว่าเคยมีอะไรทุกคน ให้ทายให้ทายให้ทาย ให้ทุกคนอะพิมพ์มาในคอมเมนต์ ให้ทายให้ทาย แต่ว่า มาจะเฉลยแล้วนะอีกใน5 4 3 2 1คิดออกกันยังคิดออกกันยังคิดออกแล้วใช่ปะ ก็เราเคยเลี้ยงปลาค่ะมันเป็นปลาสักอย่างปลาทองปะจำไม่ได้แล้วมันก็ค่อนข้างตอนเราเด็กอะตอนที่เล้งลี่ยังไม่เกิด <laughs> เล้งลี่ยังคงอายุ0 ขวบนะคะทุกคน แป๊บนึงนะ6 นาทีแล้วเหรอได้สิ โอเค เอาเจาะ ปิด <laughs> รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ดื่มน้ำก่อนเอ้ย น้ำเก่าพาม <laughs> ขี้เกียจอะแบบไอ้นี่ก่อนละกันนี่เอา ด่านบูมเมอแรงอีก ด่านบูมเมอแรงอีกสนุกเอาอีกสนุก <laughs> ไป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 ทุกคนไปกันไปกันไปกันเถอะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายแล้วยังไงล่ะแล้วก็จะไม่ให้พลาดสายตาโอ้ย ติดเธอด้วยอ่ะมาก็สำหรับคำถามอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คำถามไม่หมดคำถามเกี่ยวกับ บ้านพวกเรานั่นเองคำถามว่า อะไรเอ่ยมีอะไรบ้างว้า คำถามว่า อะไรเอ่ย <laughs> ถ้ามีคำถามก็ถามกันมาได้นะแล้ว Q&A ครั้งล่าสุดที่มีพี่ฟ้าถามอะไรไม่ได้ตอบเลยวะ เรายังไม่ได้ตอบเลยเว้ย เรายังไม่ได้ตอบเลยอะเศร้าอะแบบ Q&A ที่ดองไว้จนแบบเน่าหมดแล้ว <laughs> จริงเน่าไว้หมดแล้วอะแบบดองไว้จนเน่าหมดแล้วอะยังไม่ได้ตอบเลยอะ เราก็เลยจะมาถามคำถามแล้วพวกนี้ก่อนละกันเราก็เลยจะมาตอบคำถามแล้วพวกนี้ก่อนละกัน อ่ะ8 นาทีแล้ว ก็ เออเออว่าเอ๊ะ ก็ทุกคนก็เอาเป็นว่า ก็แบบคำถามสุดท้ายของเรา มา คำถามสุดท้ายแหละว่า ทำไมถึงมาเล่น Roblox คือแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย เป็นคนที่ชอบดูเกมมากกลับมาจากโรงเรียนก็คือแบบว่าจะกินขนมไปแล้วก็ดูเกม เอ้ย นั่นแหละถูกแล้ว เครียดกับตัวเองเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เราก็จะชอบดูคนอื่นเขาเล่นเกมไป ดูไปแล้วก็กินขนมไป แล้วก็แบบนั่นแหละมันมีความสุขมากเลยอะทุกคนตอนอนุบาลอะจริง ๆ นะ แล้วคือแบบ อยากจะบอกว่าชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ปิดเทอมแบบอยู่ยาวเลยตั้งแต่เรียนออนไลน์อะเราก็ได้หยุดตอนปิดเทอมเว้ย <laughs> จะถึงอยู่แล้วพวกโอเอ้ย มาอวดกันได้นะ อยากจะบอกว่ามาอวดกันได้นะคะ แบบนี้ถ้าใครแบบว่า เล่นเทพๆมาอวดกันได้เอาเป็นว่าอะไรสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บายบุยนะ